แล้วดูการกระทำของตัวเองดิตัวเองขยับปากพูดยังไงตามองตรงไหนมือหยิบจับอะไร
ครับ อืม
ที่ทำไปตามอาการนั้นเป็นทุกข์เป็นโทษไหมเป็นประโยชน์ไหม
ครับ ครับ
นี่วัดกันตรงนี้เลยวัดของจริงเลย
อืม
อ้าวที่ว่าใจเป็นธรรมทำไมมือไปหยิบ ค้อนขึ้นมาแล้วตีหัวเขาได้ล่ะ
อืม
อ้าวมันเบียดเบียนไหม
ครับ
นี่เอานี่เลยหลักฐาน
อืม
คือผัสสะนะการกระทบสัมผัส
ครับ
นี่ให้เห็นเลยมันมาจากไหน
ครับ
ถ้าไม่ใช่จากใจทันใจไหมแสดงว่าไม่ทันใจก็ย้อนกลับเข้ามาอย่าไปเชื่อมัน
อืม ครับ
ถ้ามันบอกว่าให้หยิบค้อนขึ้นมาจะตีหัวอย่าเพิ่งไปเชื่อมันแล้วอย่าเพิ่งไปค้านมันว่าดีหรือไม่ดีดูไปก่อนมันว่าไง
อืม
ดูไปก่อนที่มันแต่งข้างใน ถ้าเราก็รู้แล้วเนี่ย ถ้าเราดูไปเราก็รู้แล้วใช่ไหม เนี่ยเหมือนภาวนาเนี่ยให้ทำตัวเหมือนเป็นนักสืบ
ครับ
คอยแอบดูอยู่ห่างๆอย่าไปจ่อใกล้ถ้าจ่อใกล้มันก็หันมาเจอมันก็
อืม
กิเลสมันฉลาด
ครับ
แต่มันก็ไม่ได้ฉลาดที่สุดหรอก เราแค่ขยับมาหน่อยนึงมันก็ไม่ทันเราแล้ว แต่ถ้าเราไปจ่อไปนี่มันก็ เห็นเนี่ยเห็นแล้วมันก็
ครับ
หลอกเราทำเป็นขับรถเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ครับ อื
ให้เราหลงไปเชื่อนี่ไงตรงนี้อยู่งี้แน่เลยสักพักมันก็รีบชิ่งหนีเลย
ม
เหมือนเราดูหนังนั่นแหละแบบในหนังนั่นแหละแบบสายลับที่เขาตามจับกันน่ะ
ครับ ครับ ครับ
ใครฉลาดกว่าอย่างเงี้ยแหละคือสติไวนั่นแหละ
อืม ครับ
ใครไวกว่า
ครับ
คือความปรุงแต่งไวกว่าหรือสติที่ระลึกรู้ ไวกว่า
ครับ
คมกว่าชัดกว่า ถ้าสติอ่อนกว่ามันก็ตลบหลังย้อม
อืม
คือหุ้มห่อหุ้มจิตใจเราเลยความคิดปรุงแต่งนั้นอารมณ์นั้น
ครับ ครับ ครับ
แล้วยิ่งไปมองมันนะเป็นตามมันเลย
ครับ
ที่มันเป็นนิมิตขึ้นมาหรือเป็นความรู้สึกอะไรขึ้นมานะท่านว่าดีถูกต้องเนี่ยเราไปจ่อดูมันงั้นมันกลืนกินเลยถ้ากำลังไม่พอนะถ้ากำลังสติมากตั้งมั่นดีนี่
อืม
มันจะไม่สามารถ กลืนได้แต่มันเห็นแต่อาการอยู่รอบนอกรอบนอก
ครับ
แล้วมันจะรู้ได้อยู่แล้วอาการเหล่านั้นก็จะอยู่ไปตามสภาพของมันตามอายุไขมันพอมันอายุไขมันก็จะดับ
อืม
เนี่ยเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มันเห็นอ้าว เอามันไม่อยากแล้วตอนแรกทำไมอยากอยู่แล้วเราทนความบีบคั้นในความอยากนั้นได้เราก็จะเห็นความอยากนะสลายตัวหายไป เนี่ยมันต้องใช้ความอดทน
อืม ครับ
นะต้องสังเกตด้วยอดทนอย่างเดียวไม่พอ
ครับ ครับ
มันซื่อบื้อไป
ครับ
ต้องสังเกตด้วยคือต้องระลึกดูดูบางทีดูดูไปก็หลงไป
อืม ครับ
อันนี้เป็นธรรมดาไม่ต้องกลัว
อืม
ให้ดูไปเรื่อยดูไปเรื่อยแล้วเราจะรู้อ่ะบางทีเราควรจะดูใกล้ขนาดไหนหรือห่างขนาดไหน
อืมอืมอืม
เนี่ยมันต้องสังเกตอ่ะถ้าสังเกตนี่ มันจะได้
จังหวะใครจังหวะมันว่างั้นเถอะครับอาจารย์ถ้าจะสรุปเป็นภาษาบ้านๆเลยนะครับก็คือสังเกตด้วยความสบายสบาย
ใช่ทำแบบสบายๆใช่
แต่ไม่ปล่อยปละละเลย สรุปเป็นอย่างนี้ได้ไหมครับ
คือไม่บังคับจนเกินไปอย่าไป
ครับ
อย่างที่ว่าอย่าไปตามจิต
ครับ
ติดเกินก็คืออย่าไปบีบจิตให้มันอยู่ในกรอบจนแบบมันดิ้นไม่ออกคือต้องจับรวมๆให้มันพอแสดงอาการหน่อยเหมือนมองไกลๆแล้วอันแน่เนี่ย
ครับ อืม อืม
เหมือนเราเลี้ยงลูกอะเนาะ
ครับ
ถ้าเรา